สวัสดีครับ นี่คือเดินหน้าประเทศไทย เชื่อว่าหลายคนนะครับที่มีการเดินทางด้วยรถสาธารณะอาจจะประสบปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร รถเมล์ขับไวจนดูแล้วอันตราย รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่อาจจะคิดบริการเกินความเป็นจริง ปัญหาที่เกิดขึ้นหลากหลายทั้งปวงนี้ เชื่อว่าหลายคนมีโอกาสได้พบได้เจอหนึ่งในแนวทางในการแก้ไขปัญหาคือการร้องเรียนเข้ามายังศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร และรับเรื่องร้องเรียนของกรมการขนส่งทางบกไปฟังแนวทางในการจัดการไปฟังวิธีการในการร้องเรียนและปัญหานี้จะแก้ได้อย่างไรไปติดตามการพูดคุยระหว่างผมกับท่านหัวหน้าศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารและรับเรื่องร้องเรียนกันครับ
สวัสดีค่ะกรมขนส่งค่ะค่ะเป็นรถเก๋งในนามบริษัทมีการเปลี่ยนที่อยู่นะคะ ก็ใช้เล่มทะเบียนรถนะคะที่เป็นตัวจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งห้าแปดสี่เวลาโทรเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาร้องเรียนอะไรยังไงกันบ้างครับ
ค่ะ หนึ่งห้าแปดสี่ นะคะที่โทรเข้ามาก็จะเป็นเรื่องของการปฏิเสธผู้โดยสารนะคะการขึ้นรถโดยสารรถสาธารณะทุกประเภท
ครับ อืม
นะคะ ผู้โดยสารเนี่ยจะโทรติดต่อเข้ามานะคะ หาเราแล้วก็จะเล่าเรื่องราวนะคะ เราก็จะให้ทางพนักงานเนี่ยแนะนำตัวก่อน แล้วปล่อยให้ทางผู้โดยสารนะคะ แนะนำเรื่องราวของตัวเองเล่าเรื่องราวของตัวเองเข้ามานะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเก็บบันทึกข้อมูล
หมายถึงยังไงเดี๋ยวก็เกิดผมเจอปัญหาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ผมคงคงไม่ได้ทุกคนหรอกที่ฉันเจออันนี้เวลานี้อันนี้เวลานั้นอันนี้พฤติการเป็นอย่างนี้คือบางทีอาจจะไม่ต้องเล่าแบบนี้ก็ได้คือเจออะไรมา
ค่ะ เล่าตามความจริงได้เลย
ระบายระบายให้เจ้าหน้าที่ฟังก่อนได้
ถูกต้องค่ะ ระบายให้ทางเจ้าหน้าที่ฟังได้เลยนะคะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็จะพยายามสอบถามข้อมูล
อืม
นะคะ เพื่อจะไปดำเนินการ
อืม
นะคะเพื่อจะไปดำเนินการโดยที่หลังจากสายสนทนาทุกสายนะคะ เราก็จะบอกว่าทุกสายที่โทรเข้ามาคุณไม่ต้องห่วง เราจะทำการบันทึกข้อมูลทุกสายสนทนาด้วย
อืม
นะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทำการขอหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะแล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ
อืม
ในการถ้าเกิดว่าข้อมูลวันนั้นอาจจะตกใจอาจจะตื่นเต้นข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วน
อืม ครับ
เราจะมีทางเจ้าหน้าที่โทรติดต่อกลับไปนะคะ เพื่อจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอีกค่ะ
ทราบว่าทั้งหมดนี้เป็นข้าราชการหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
แบ่งงานแบ่งเวลาดูแลกันยังไงบ้าง
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบก
ไม่มีเอาท์ซอร์สไม่มีอะไรนะ
ไม่มีเอาซอร์สค่ะ ค่ะ โดยที่นะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่รับสายในส่วนของเรื่องทั่วไปนะคะ
ครับ
เรื่องทั่วไปก็คือตอบข้อสักถามทุกเรื่อง
อืม
ที่เกี่ยวกับกรมการขนส่งทางบกนะคะ เราก็จะรับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
อืม
นะคะ ในวันเวลาราชการ
อันนี้คือจะต่อทะเบียนจะจองทะเบียนจะนู่นจะอะไรต่อมีอะไรไปอันนี้คือเวลาราชการงานไม่เร่งด่วน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะค่ะแล้วเราก็จะมีการรับเรื่องร้องเรียนนะคะ
อืม
ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีที่บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าหลังเวลาราชการจะสอบถามข้อมูลจากไหน
อืม
นะคะเราก็จะมีทั้ง ไลน์ นะคะ ไลน์ แอปพลิเคชันนะคะ หนึ่งห้าแปดสี่ ดี แอล ที แล้วก็จะมี Facebook นะคะที่เป็นกตสกรมการขนส่งทางบกนะคะแล้วจะมี Facebook Fanpage ด้วย
นี่แล้วอย่างที่เห็นคนนู้นนี่เขาเหมือนเล่น
นะคะ
Facebook อยู่เลยฮะอันนั้นเขาเขาทำงานใช่ไหมเขาไม่ได้เล่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะไม่ได้เล่นค่ะตรงนั้นนะคะจะเป็นเรื่องของการตอบปัญหาผ่านทาง Facebook นะคะจะเป็นการตอบข้อซักถามแล้วก็การรับเรื่องร้องเรียนด้วย
อ๋อ อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันเหรอเปิดแอปพลิเคชันออกมาเพื่อที่จะโต้ตอบ
ถูกต้องค่ะค่ะเราจะ
ทุกช่องทางสามารถติดต่อได้หมดจะเป็น ไลน์ จะเป็น Facebook จะเป็นอะไรต่อมีอะไร
ถูกต้อง
จะโทรเข้ามาจะเว็บเพจเข้ามาได้หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าไม่ได้โทรเข้ามานะคะมีข้อมูลผ่านทางโซเชียลนะคะ
อืม อืม
เราก็จะประสานไปที่ผู้โพสต์ นะคะโดยทำการแชทไลน์เข้าไปนะคะหรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเราแชทเข้าไปนะคะเพื่อจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเพื่อจะดำเนินการลงทำพื้นที่จับกุมอะค่ะ
อืม อย่างนี้บางทีเห็นคนไปโพสต์ไปเจอปัญหาเขาก็ไปโพสต์ที่สภเก้าหนึ่งบ้างจสร้อยบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปสอดส่องเหมือนกันที่จะไปเจอเคสอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะเราทำการสอดส่องนะคะยี่สิบเอ็ดเว็บไซต์นะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีสอดส่องพวกทางโซเชียลนะคะทุกแง่มุมของกรมการขนส่งทางบกจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ส่งมาให้เราด้วยนะคะ
เออเออเออ ครับ
เราก็จะดำเนินการประสานเบื้องต้นจะประสานกับผู้โพสต์ก่อนเพื่อขอข้อมูลที่ชัดแจ้งค่ะ
อืม ครับบางเรื่องที่เป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่สะดวกหรือ
ค่ะ
คนขับอาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่เขามีความรู้สึกไม่ปลอดภัยในการเดินทางบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโทรมาที่เนี่ยช่วยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ช่วยได้ค่ะค่ะด้านกลางคืนนะคะเราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะ
มีบ่อยเหรอฮะ
มีบ่อยค่ะค่ะทางนักท่องเที่ยวนะคะค่ะก็จะโทรเข้ามานะคะอาจจะให้เราเป็นเพื่อน
อืม อืม
ในการสนทนานะคะก่อนกลับบ้านหรือว่าระหว่างกลับบ้านนะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวสาวๆที่อาจจะคิดว่าไม่มีความปลอดภัยในการนั่งรถก็โทรเข้ามาที่หนึ่งห้าแปดสี่ให้เราเป็นเพื่อนกลับบ้านได้
อืม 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 ครับจริงๆแล้วนอกเหนือจากการทำงานของหนึ่งห้าแปดสี่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันสามารถที่จะพัฒนาไปสู่แอปพลิเคชันหรือแนวทางในการทดลองเพื่อความปลอดภัยเพื่อการดูแลมากขึ้นเนี่ยมีหลายๆอย่างที่เป็นนวัตกรรมที่หยิบยกขึ้นมาได้ให้ความช่วยเหลือมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะสำหรับกรมการขนส่งทางบกนะคะเราก็มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า
อืม
ดี แอล ที Check-in นะคะ
อืม
เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการประเมินการให้บริการรถแท็กซี่นะคะค่ะเราสามารถที่จะทำการขึ้นนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะเขียนว่า
ทำยังไง ครับ
ดี แอล ที Check-in นะคะพอขึ้นปุ๊บเราสามารถที่จะถ่ายรูป
อืม อืม
นะคะถ่ายรูปรถนะคะหรือว่าจะบันทึกข้อมูลที่เป็นรถว่าเรานั่งรถจากตรงไหน
อืม
นะคะจะมีระบบ จี พี เอส กำหนดว่าขึ้นจากตรงไหนไปลงตรงไหนนะคะเกิดเหตุอะไรนะคะเราสามารถให้คะแนนการให้บริการด้วย นะคะนอกเหนือจากการรับเรื่องร้องเรียนแล้วนะคะเรายังเก็บข้อมูลรถแท็กซี่ที่ทำดีด้วย
อืม อืมอืม
นะคะเพื่อจะเก็บบันทึกประวัติ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดผมไม่ผมไม่มั่นใจเวลาผมขึ้นรถผมดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมถ่ายทะเบียนเอาไว้
ค่ะ
ถ้าโอเคก็ชมเขาแต่ถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
report สามารถที่จะช่วยกันเช็คตรงนี้ได้ด้วย
ถูกต้องค่ะค่ะเราก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะทำการติดต่อกลับเข้าไปนะคะเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในช่องนั้นจะเป็นเรื่องของการเสนอแนะข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เออ ครับ
ใส่ข้อมูลเข้ามาได้เลย
เจ้าหน้าที่ถามคำถามสุดท้ายฮะ
ค่ะ
ยิ้มแย้มน่ารักพูดจาเนี่ยสู้พวกบริษัทมือถือเอกชนเอกชนเวลาที่เขารับสายเสียงวงเสียงหวานเนี่ย ท่านหัวหน้ามองว่าเราสู้ได้ไหม
เราสู้ได้ค่ะเพราะว่าเรามั่นใจในการให้บริการของกรมการขนส่งทางบกนะคะโดยที่เราเป็นหน่วยงานที่อยู่ที่นี่โดยตรง
อืม อืม
นะคะมีอะไรเราจะให้บริการด้วยใจ
อืม
นะคะหลังจากที่เราดำเนินการตรงนี้แล้วนะคะข้อมูลทั้งหมดเราจะทำการวิเคราะห์และลงดำเนินการในเชิงรุก
อืม
นะคะเชิงรุกก็คือเราจะออกประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม
นะคะให้ผู้โดยสารได้รู้ว่าการขึ้นรถแท็กซี่นะคะหรือว่าการนั่งรถโดยสารสาธารณะเนี่ยตัวเองจะปลอดภัยถ้าทำอะไรบ้าง
ครับ
นะคะและทางแท็กซี่นะคะหรือว่าทางผู้โดยสารสาธารณะทุกคนเลยนะคะ จะทำยังไงบ้างเพื่อไม่ให้คุณถูกจับถูกปรับ
อืม
นะคะค่ะเพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นอกเหนือจากแนวทางและวิธีการในการร้องเรียนแล้วนะครับหลังจากที่รับเรื่องแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในเชิงนโยบายและวิธีการจัดการเป็นอย่างไรไปติดตามจากท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกันครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับ
แท็กซี่ไม่รับรถเมล์ฉวัดเฉวียนรถตู้อาจจะดูแล้วไม่ได้คุณภาพอะไรคือสิ่งที่ประชาชนเขาร้องเรียนเข้ามามากที่สุดณเวลานี้ครับ
ครับขณะนี้ก็ถือว่าแท็กซี่ครับเป็นอันดับหนึ่งในการที่ถูกร้องเรียนนะครับรองลงมาก็จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์และขสมก
ครับ ครับ
ก็ใกล้ชิดกันครับ
ครับถามหน่อยบางคนบอกว่าเจอกันอยู่เป็นประจำแล้วก็ไม่เชื่อว่าการร้องเรียนเนี่ยจะช่วยอะไรได้เพราะว่าเรียกแท็กซี่ขออนุญาตนะฮะแท็กซี่ที่ดีก็มีแต่ว่าเรียกหนึ่งคันไม่ไปสองคันไม่ไปสามคันไม่ไปมอเตอร์ไซค์มีปัญหาแบบนี้ร้องเรียนแล้วได้อะไรบ้าง
ครับจริงๆแล้วกรมการขนส่งทางบกอยากให้พี่น้องประชาชนที่ใช้ระบบรถสาธารณะอยู่เนี่ยเป็นตาวิเศษ
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับ อยากจะให้สื่อสาร
ครับ
ถึงผู้ที่จัดระบบ
อืม
นะฮะเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแล
อืม
การขนส่งสาธารณะเนี่ยอยากจะรับฟังความคิดเห็น
อืม
ข้อร้องเรียนข้อติติงทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยแปลว่าประชาชนยังไม่พึงพอใจ
อืม อืม
แปลว่ามีความผิดพลาดในระบบ
ครับ
แปลว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายเพราะฉะนั้นตรงไหนก็ตามนะครับนอกจากตรงที่มีกล้อง
ครับ
ซี ซี ที วี จับแล้วบางที่เนี่ยประชาชนสามารถร้องเรียนเข้ามาที่หนึ่งห้าแปดสี่ได้เพื่อเป็นช่องทางเยียวยาแก้ไขให้ครับ
ครับ อืมร้องเรียนแล้วได้อะไรสมมุติว่าผมเจอเรียกแท็กซี่แล้วไม่ไปหรือมอเตอร์ไซค์ค่าบริการเกินความจริงหรือว่าปีนฟุตบาทหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมโทรร้องมาแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรและจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหายังไงบ้าง
ครับ ครับในรูปแบบการทำงานของหนึ่งห้าแปดสี่
อืม
นะครับ จะมีปฏิกิริยาตอบสนองทันทีที่ได้รับเรื่องราวร้องเรียนอันนั้นเป็นอย่างแรก
อืม อืม
ที่พี่น้องประชาชนที่แจ้งเข้ามาจะได้รับคือ
ครับ
เราจะ เอส เอ็ม เอส กลับไปให้เขารับทราบว่าเราได้รับการเรื่องราวร้องเรียนครบถ้วนแล้วนะ
อย่างสมมติผมไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยแท็กซี่กอไก่หนึ่ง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 
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไม่รับ คันนี้ผมจดเอาไว้
ครับ
ผมเรียกคันที่สองไม่รับอีกแล้วอย่างเงี้ยผมโทรมา
ครับ ครับ
ท่านจะต้องเก็บ record เอาไว้ก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเก็บ record แล้วก็ตรวจสอบว่าข้อมูลที่ตรงกับ ที่ร้องเรียนมาเนี่ยมีอยู่ในฐานข้อมูลเราตรงหรือไม่
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนกับสีรถ
อืม
นะกับชื่อบริษัทรถที่แจ้งมามีข้อขัดแย้งกันหรือไม่
อืม
ถ้าตรงกัน เราก็จะดำเนินการเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะในสารระบบเราเนี่ยจะมีทั้งเลขทะเบียน
อืม
สาระสำคัญตัวรถ
อืม
ชื่อผู้ประกอบการ
อืม
เราก็จะแจ้งไปสิ่งที่เราติดต่อได้ง่ายที่สุดอาจจะเป็นผู้ประกอบการ
อืม ครับ
ถ้าเป็นรถแท็กซี่ส่วนบุคคลเราก็จะแจ้งตรงไปยังผู้ที่มีชื่ออยู่ในระบบทะเบียนเราครับเพื่อให้เข้ามา
อืม
ให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงเป็นการสอบสวนด้วย
ครับ อืม
และถ้าพบว่ามีการกระทำผิดก็จะดำเนินการลงโทษทันที
ครับ
โดยในขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราก็จะ เอส เอ็ม เอส ให้ผู้ร้องเรียนทราบ
อืม
ในเคสหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะรับผลความคืบหน้าราวสามครั้งเป็นอย่างน้อยครับ
ครับ ครับ ครับนั่นหมายถึงว่าประชาชนแจ้งมาแล้วจะไม่เสียเปล่า
ถูกต้องครับเราดำเนินการให้
อันนี้เป็นความความต้องการของประชาชนรู้สึกว่าไม่ใช่แจ้งแล้วแจ้งเลยแจ้งแล้วหายไปจะได้รู้ว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ ขออนุญาตแบ่งออกเป็นสองกรณีอย่างนี้นะครับถ้าเป็นกรณีทั่วไป
ครับ อืม
เช่นร้องเรียนแล้วไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเช่น
อืม
กริยาวาจาไม่สุภาพ
อืม
นะครับ ไม่ไม่ใช้รถแล้วไม่พกป้ายต่อภาษี
ครับ
นะฮะ อันนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะฮะเราก็เข้าระบบตรวจสอบ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรื่องราวร้องเรียนนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วน
ครับ
เช่นมีการ
ไล่ผู้โดยสาร
มีการทำร้ายร่างกายกันละ
อืม
ลวนลามหรืออนาจารละ อย่างนี้เราจะส่งเรื่องให้หน่วยตรวจการซึ่งประจำการอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคู่กับ หนึ่งห้าแปดสี่ เนี่ยออกดำเนินการตรวจสอบดำเนินการทันทีครับ
ครับที่ผ่านมาในแต่ละปีแต่ละปีมีคนร้องเรียนมากน้อยแค่ไหนแล้วเปอร์เซ็นต์ของการที่จะมี feedback แล้วก็ทำตามจนแก้ไขปัญหาเนี่ยท่านมองแล้วพอใจแล้วก็รู้สึกมีประสิทธิภาพในแต่ละปีแต่ละปีเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
ครับ เอ่อเรียนว่าตั้งแต่ในย้อนหลังไปสัก สี่ห้า ปีเป็นเป็นต้นมาเนี่ยครับจำนวนเรื่องราวร้องเรียนเนี่ยค่อนข้างจะมากขึ้น
ครับ อืม
อันนี้เหตุผล
มองในแง่ดีก็คือประชาชนกล้าโทรนะ
มองในแง่ดี อ่าถูกต้องครับ
ไม่ได้เจอปัญหาเยอะขึ้นนะ
เราเราเปิดช่องทางการสื่อสารมากขึ้นไงฮะ
ครับ อืม
นอกจากโทรศัพท์แล้วทางช่องทางอีเมลต่างๆช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียต่างๆเรารับหมด
อีเมล อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์นะครับหรือการแจ้งตรงเข้ามาทางหนังสือเดินตรงเข้ามาหาเรา
อืม ครับ
รับหมดทุกเรื่องเพราะฉะนั้น
อืม
จำนวนหน่วยนับเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับจากเดิมเคยปีละ
อืม
สี่หมื่น กว่า
อืม
ปีปัจจุบันยังอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันล่าสุดเลยปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันเศษๆนะครับก็แปลว่าเรื่องราวร้องเรียนที่มาจากพี่น้องผู้ใช้บริการมีไม่น้อยเลย
ครับ อืม อืม
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่เขาติดใจที่จะให้ข้อมูลอยู่เรื่อยๆคือเรามีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็วและทันที
ครับ
เราแก้ปัญหาให้ได้อย่างจริงจัง
ครับ
นะครับไม่ว่าทั้งสองกรณีกรณีธรรมดา เรื่องไม่เร่งด่วน
อืม
เราก็จะดำเนินการตามระบบแล้วก็แจ้งเอส
ครับ
เอ็ม เอส กลับ
อืม
ในเรื่องกรณีเร่งด่วนเราจะชาร์จเข้าหาผู้ที่ ก่อเหตุ
ครับ
ได้อย่างทันท่วงทีแล้วเราก็ชี้แจงรายงานทางสื่อมวลชนด้วยทางอะไรด้วยเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าการแจ้งหนึ่งห้าแปดสี่นั้นไม่เสียเปล่า
ครับ ครับ
ครับ
ถามในแง่ข้อเท็จจริงก็คือว่าการที่เรามีศูนย์รับข้อร้องร้องเรียนอะไรทั้งหลายมีเข้ามาคนก็ร้องเรียนกันเข้ามาเยอะเนี่ยมันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาแบบจำนวนลดที่ความผิดน้อยลงหวาดกลัวมากขึ้นเกรงกลัวเจ้าหน้าที่มากขึ้นแท็กซี่กล้า ปฏิเสธผู้โดยสารมีน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยทำให้เรื่องพวกนี้มันน้อยลงหายลงไปไหมครับ
ครับ แน่นอนครับในการบันทึกของหนึ่งห้าแปดสี่เนี่ยนอกจากที่เราดำเนินการเปรียบเทียบปรับไปแต่ละรายแต่ละรายเนี่ย
อืม อืม
เราจะมีการบันทึกประวัติของผู้ขับขี่
อืม
ที่ถูก ลงโทษ
อืม
มีความผิดในแต่ละขั้น
อืม
หากพบว่าในข้อมูลมีการกระทำความผิดซ้ำ
ครับ
ผู้ขับขี่นั้นจะต้องถูกลงโทษในสถานะที่หนักขึ้น
อืม
ครับ
กับรถเมล์ที่มีข่าวว่าบางสายวิ่งเร็วเหลือเกินรถมินิบัสที่มีปาดซ้ายปาดขวาพวกนี้โทษหนักเนี่ยเป็นคันๆหรือผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยบางสายหรือผู้ที่รับสัมปทานบางเส้นทางนี่ก็อาจจะโดนยกทั้งยวงเลยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ตามกฎหมายเราเนี่ยนอกจากจะลงโทษผู้ผู้ขับขี่เป็นประการแรก
อืม อืม
แล้วเรายังสามารถที่จะลงโทษผู้ประกอบการขนส่ง
อืม
นะครับหรือเจ้าของรถได้อีกด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยเอื้อมไปถึงผู้ประกอบการได้ด้วย
อืม
อาจจะเป็นลิสต์ไว้สำหรับการที่จะพิจารณาไม่ต่ออายุใบอนุญาตประกอบการขนส่ง
คือหมายถึงสมมติสายนี้มีปัญหาบ่อยๆประชาชนร้องเรียนคนขับเข้ามา
ครับ
เจ้าของมีปัญหาทั้งสายนี้อาจจะพักทั้งสายเลย
อาจจะถูกพักพักใช้ใบอนุญาตแล้วก็ถอนรถออกจากเส้นทาง
โอ
ทำให้รถคัน้นั้นไม่สามารถมาวิ่งบริการได้ต่อไป ครับจำนวนรถก็จะน้อยลง
อ๋อ ครับครับแต่บางอย่างมันก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้ใช้งานเป็นหลักด้วย
ถูก ถูกต้องถูกต้องครับ
หนักไปแรงไปมันก็ต้องมีการ balance ให้มันเข้าที่เข้าทาง
ถูกต้องครับ
เอ่อท้ายที่สุดท่านแนะนำยังไงกับประชาชนถ้าเจออะไรแบบนี้
ครับ
อย่าได้ลังเล
ยังเรียนว่าอยากให้พี่น้องประชาชนเป็นตาวิเศษ
อืม
นะครับเพราะว่าการร้องเรียนมาจะสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ยัง เป็นจุดบอดอยู่
อืม
ยังบกพร่องอยู่นะครับแล้วก็การร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยเกิดประโยชน์แน่นอนนะครับทางราชการเอาไปดำเนินการทุกกรณีนะครับอย่าได้นิ่งนอนใจแต่ว่ามีข้อสังเกตอย่างในการร้องเรียนอยากให้
อืม ครับ
พี่น้องที่จะร้องเรียนร้องให้ให้เกิดความชัดเจนและครบถ้วน
ครับ
นะครับเช่นบอกหมายเลขทะเบียนรถถูกต้อง
อืม
สีรถวันเวลาที่เกิดเหตุรวมทั้ง บุคลิกท่าทางหรือว่ารูปร่างของคนขับ
อืม
จะได้สอดคล้องกันเพราะว่าแท็กซี่บางคันเนี่ยนะครับในช่วงเช้าคนหนึ่งขับ
อืม
พอช่วงค่ำอีกคนหนึ่งขับเพราะฉะนั้นเนี่ยการร้องเรียนรถแท็กซี่คันใดคันหนึ่งเนี่ยขอขอเป็นความชัดเจน
อืม ต้องตรงแล้วเจอเพื่อที่จะได้เป็นการไม่รังแกเขาด้วยถูกต้องเขาด้วย
ถูกต้องเรา เราจะได้ลงโทษถูกคนถูกคัน
อืม
ครับผม
ครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือความพยายามในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนซึ่งโทรให้ได้มากที่สุดเจอปัญหาร้องเรียนให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางรัฐทางเจ้าหน้าที่จะพยายามช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยลาไปก่อนสวัสดีครับ